สวัสดีครับคุณผู้ชม วันนี้108 Story ได้รวม 10 คู่พระนางที่แฟนละครอยากให้มาร่วมงานกันมากที่สุด จะมีพระนางคู่ไหนกันบ้างนั้นไปชมกันเลยครับ มาเริ่มกันที่คู่ของพระเอกหนุ่มหน้าหล่ออย่างหนุ่มหมาก ปริญ และนางเอกสาวพลอย เฌอมาลย์ ถ้าคู่นี้ได้มาเจอกันแล้วเราก็เคมีต้องเข้ากันแน่ๆเลยครับคุณผู้ชม ต่อมาที่คู่ของพระเอกหนุ่มสุดฮอตอย่างหนุ่มบอย ปกรณ์และนางเอกสาวซุปตารุ่นน้องอย่างสาวญาญ่า อุรัสยา ที่หลายคนนั้นอยากให้คู่นี้มีผลงานร่วมกัน แต่ถ้าคู่นี้ได้มาเจอกันแล้วเราก็ต้องสนุกแน่นอนเลยครับคุณผู้ชม มาต่อกันที่คู่ของพระเอกหนุ่มสไตล์ลูกครึ่งอย่างหนุ่มณเดชน์ คูกิมิยะ และนางเอกสาวซุปตาตัวแม่อย่างสาวอั้มพัชราภา ที่ถึงแม้หนุ่มณเดชน์จะอยู่คนละช่องกับสาวอั้มก็ตาม แต่แฟนๆก็อยากให้คู่นี้มีผลงานร่วมกันนั่นเองครับ ต่อมาที่คู่ของพระเอกหนุ่มหน้าหล่ออย่างหนุ่มหมาก ปริญ และนางเอกสาวคนสวยอย่างสาวแมท ภีรนีย์ ที่แฟนคลับอยากให้คู่นี้มา fitting กัน เพราะเคมีน่าจะเข้ากันได้ดีแบบสุดๆ มาที่คู่ของพระเอกหนุ่มหล่อไฟแรงอย่างหนุ่มนาย ณภัทรและนางเอกสาวรุ่นพี่อย่างแต้ว ณฐพร ที่ถึงแม้ฝ่ายนางเอกจะอายุมากกว่า แต่แฟนๆก็อยากให้คู่นี้มาร่วมงานกันนั่นเอง ถัดมาที่คู่ของพระเอกหนุ่มหล่อขวัญใจสาวๆอย่างหนุ่มโป๊ป ธนวรรธน์และนางเอกสาวมากความสามารถอย่างแต้ว ณฐพร ที่แฟนคลับอยากให้คู่นี้มา fitting กัน เพราะเคมีน่าจะเข้ากันได้แน่ๆเลยครับ ต่อมาที่คู่ของพระเอกหนุ่มขวัญใจสาวๆอีกหนึ่งคนอย่างหนุ่มณเดชน์ คูกิมิยะ และนางเอกสาวคนสวยอย่างสาวเบลล่าราณี ที่ต้องบอกเลยครับว่าถ้าคู่นี้ได้มา fitting กันเคมีน่าจะลงตัวสุดๆเลยครับสำหรับคู่นี้ มาต่อกันที่คู่ของพระเอกหนุ่มหล่อมากความสามารถอย่างหนุ่มมาริโอ้ เมาเร่อและนางเอกสาวซุปตาอย่างสาวญาญ่า อุรัสยาสำหรับคู่นี้ก็กำลังจะมีผลงานละครด้วยกันที่กำลังจะถ่ายทำเร็วๆนี้บอกเลยครับว่าสนุกแน่นอนครับคุณผู้ชม มาที่คู่ของพระเอกตลอดกาลอย่างหนุ่มเคน ธีรเดชและนางเอกสาวมากความสามารถอย่างนุ่น วรนุชที่แฟนละครต่างก็เรียกร้องให้คู่นี้กลับมาร่วมงานกันอีกครั้งนั่นเองครับ ปิดท้ายกันที่คู่ของพระเอกหนุ่มหล่อตลอดกาลอย่างพี่ติ๊กเจษฎาภรณ์และเจ้าหญิงแห่งวงการบันเทิงอย่างพี่แอน ทองประสมถึงแม้ว่าคู่นี้จะเคยร่วมงานกันมาก่อนหน้านี้แล้วแต่แฟนๆก็อยากให้คู่นี้กลับมา fitting กันอีกครั้ง ไม่พลาดข่าวสารและคลิปถัดไปอย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งกันด้วยนะครับ